โอเคก็วันนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนนั้นด้วยนะวันนี้ครับผมนายครับ อี พี ที่ หก อีกแล้วนะครับ ก็ มาใน Hardcore อี พี ที่ หก แล้วนะครับก็ อี พี นี้ ผมมาจะทำการ ลงเหมืองหาแร่สักหน่อยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปหาแร่เนี่ย เราจะต้องหา fortune กันก่อนนะครับ โดยวิธีการที่เราจะหา fortune ในสูตรของผมเนี่ย ผมก็จะใช้เป็น เอ่อ เอ็น พี ซี ในการหา fortune นะครับ ส่วนวิธีการหาผมเนี่ยก็จะเป็น ใช้เป็นสมุดโต๊ะ เอ่อ โต๊ะสมุด ไอ้นั่นน่ะ เอ็น พี ซี ที่ว่าเลขสมุดนักเวทอะ เออ ผมจะใช้ตัวนั้นนะครับในการหา fortune นะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอ sugar หรือว่าน้ำตาลกันก่อนนะครับ จะเพื่อที่จะได้ทำกระดาษนะครับ เพราะตอนนี้ผมต้องการกระดาษนะครับ หรือว่าสมุดนั่นเองนะในการ craft โต๊ะเก้าอี้นะครับ โอ้โห ลงมาเกือบตายเมื่อเนี่ย ก็หายจากการเอาชีวิตรอดไป ยาวนานแสนนานนะ เพราะว่ากลับมาจาก ธุระส่วนตัวก็มาเล่นเบสบอล เอ้ย สกายวอลนะครับ ก็เลยไม่ได้มานั่งอัด เอ่อ เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยวัน ไม่ใช่หนึ่งร้อยวันใน hardcore เออ เอาชีวิตรอดหนึ่งไอ hardcore นะครับ ไม่ได้มาเข้าเซิร์ฟนี่นานแล้วนะครับ ก็มาเข้าพร้อมคนดูเลยนี่นี่แหละ ใน อี พี นี้ก็ตามนั้นแล้วผมจะหาเพชรกันโดย ใช้ fortune จาก เอ็น พี ซี ชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมชาวบ้านไว้แล้วนะครับ รอต้องรอมันโตก่อนนะ <coughs> ผมได้วิธีหา emerald แล้วตอนนี้แลกกับ เอ็น พี ซี ตอนนี้ไง เนี่ย เอาไม้ เอาไม้ตัดไม้แล้วก็เอาไป craft เป็น stick นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ของเต็มนะต้องเอาของไปเก็บก่อน ของเยอะมาก สเปซสปะทั้งนั้นเลยของครับ ไม่ได้ไม่ได้เรียงไว้ดีๆนะครับ ก็อาจจะรกๆหน่อยนะ เพราะว่ายังไม่ได้เรียงนะครับ นี่พอครับมาก็เอามาแลกกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ผมลงหมดไอ้โน้ไว้นะครับ เทรดไม่จำกัดอ่ะ เออ ก็เลยหา emerald ได้ไม่จำกัดนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอา ข้าวนะมาเทรดกับมัน ไอเอา emerald เทรดกับข้าวนะครับ เพื่อที่จะเอาไปให้ เอ็น พี ซี ตัวนู้นมันผสมพันธุ์กันนะครับ เพื่อที่จะได้ลูกมันมานะ เออ นี่แหละวิธีการหา emerald ของผมอ่ะ โคตรง่าย ตอนนี้ก็ต้องรอ sugar โตก่อนนะครับ ระหว่างรอ sugar โตเนี่ย เราจะไปขุดหินสร้างบ้านกันดีกว่านะ หรือว่ามีหินอยู่แล้วว่าใน part ที่แล้วเนี่ย ผมจำได้นะว่าผมมีหินอยู่ มันเป็นหินที่แบบ เอ่อ หิน หินไอ้ stone ธรรมดา งั้นเดี๋ยวเราไปหาทำเลสร้างบ้านดีกว่าทุกคน ผมจะแถวๆนี้ไม่ไกลไม่ไกลครับ ก็ ให้อาหารน้องวัวไปสักหน่อยนะครับ คือว่าทุกคนไหนไหนไหนแล้วทำฟาร์มดีกว่าผมว่า ทำฟาร์มทำฟาร์มเดี๋ยวเดี๋ยว ทำฟาร์มของตัวเองอ่ะเออ ก็อย่างแรกก็ต้องหาเมล็ดข้าวมันก่อนนะ เมล็ดข้าว เดี๋ยวผมจะทำการ ทำฟาร์มตรงไหนดีทุกคน ผมจะสร้างบ้านตรงไหนดีนะ งั้นผมจะสร้างบ้านด้านล่างนู้นแล้วกันนะครับ เออแถวๆนั้น แถวๆด้านล่างอ่ะเออ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอ้ยตรงนั้นดีกว่า เดี๋ยวจะไปปรับหน้าดินกันก่อนเลยดีกว่าไปทุกคน เดี๋ยวเราไปปรับหน้าดินกันก่อนนะครับ แต่จะทำทางขึ้นตรงนี้ดีๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าทางขึ้นมันลำบากอะตรงเนี้ย มา โอ้โห เดี๋ยวจะทำการสร้างบ้านตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอปรับพื้นดินก่อน โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการขุดดินไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำการ ถมดินสักหน่อยนะให้มันบริเวณ ดีๆอ่ะ ให้พอดีพอดี เดี๋ยวก็ทำการถางหญ้าสักหน่อย เกะกะเหลือเกินหญ้าเนี่ย ผมจะเอาดินที่เหลือเนี่ยไปทำไอไปทำฟาร์มด้วยนะ เออ มันจะได้ไม่เปลืองไง เดี๋ยวเราจะต้องทำทางขึ้นบ้านให้มันดีๆก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะเล็ง ผมว่า ครับ บันไดดีกว่า เอาเอาเอา โอเค ผมทำทางขึ้นเสร็จแล้วต่อไปก็ไปเอาทอสมาสักหน่อยนะ เดี๋ยวอย่างต่อไป เราจะทำการทำ โดมข้าวก่อนเลยนะ เออ เดี๋ยวจะสร้างสร้างโดมข้าวก่อน บริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมเห็นมันกว้างดี เดี๋ยวสร้างสร้างโดมข้าวก่อน ที่ปลูก ปลูกอาหาร ปลูก เอ้ย ฟาร์มข้าว เออ โอเค ตอนนี้ก็เตรียมพื้นที่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะต้องใช้ไม้ ใช้ไม้ขึ้นโครงก่อนเลยนะครับ อึ๊บ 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 เจาะตรงกลางนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะอัพขึ้นเป็นตรงนี้ เว้นไปหนึ่งช่องแล้วก็ อึ๊บ โอเค เสร็จละ นี่ครับ ก็จะเป็นชั้นๆอย่างนี้ไป ต่อไปก็วางดิน ปิดด้านบน ปิดด้านบนไว้ ข้าวไว้ อย่างนี้ โอเค เสร็จละ แล้วก็ทำทางเดินสักหน่อยเลย ละเดี๋ยวทำสะพานดีกว่าทุกคนมา ต่อขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็จะเป็น เออ อัน นี้ เฮ้ย อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ โอ้ยโอ้ยโอเค มันต้องไปอย่างนี้ทุกคน โอ้ยโอ้ย นี่ก็เติมสักหน่อย อย่างนี้ให้มันสวยงาม แล้วก็เดี๋ยวค่อยตกแต่ง ตกแต่งสักนิดนะครับ เอาเป็น บล็อกไม้ ต่ออะไรอย่างนี้ แล้วก็เอารั้วมาวางไว้ด้านบนดีกว่านะครับ ก็จะเป็นรั้ว น่าจะพอแหละ สวย ได้แล้วสะพาน มาดูต้นอ้อยหน่อยดิ ต้นอ้อยโตแล้ว ขยายสักหน่อย ขยาย ให้มันเยอะกว่านี้ไงทุกคน เออ มันจะได้ออกผลออกดอกเยอะๆ ต่อไปเป็น วางโครงบ้านดีกว่านะครับ เพราะว่า อี พี นี้น่าจะไม่ได้สร้างบ้านแน่นอน ก็เดี๋ยววางโครงบ้านบ้านไว้ก่อนแล้วกันนะครับ วาดโครงไว้ก่อน จะเอาบ้านเป็นขนาดไหนทุกคน สองชั้นหรือชั้นเดียวดี น่าจะสองชั้นนะ เพราะว่าชั้นล่างเนี่ยเอาเป็นใต้ถุนไว้เดินลอดได้นะ เดินผ่านนะเออ บ้านเดี๋ยววางโครงบ้านไว้ก่อนดีกว่านะครับ มันจะเป็นบ้านเรียบๆนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ประมาณนี้ วางโครงไว้ก่อนนะครับ โอเค วางโครงบ้านไว้ก่อน งั้นเดี๋ยวผมจะทำที่ห้องเป็นห้องเก็บของไว้แล้วกันนะ ข้างๆโรงฟาร์มนะครับ ทำเป็นที่เก็บของสักหน่อย เอ่อ ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยววางโครงไว้ก่อน ชุบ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  ประมาณนี้ ไม่ต้องใหญ่เกิน ไม่ต้องกว้างเกินนะครับ ประมาณนี้นะครับ นิดหนึ่ง โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จ อึ๊บ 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 เอา อึ๊บ อะไรเนี่ย อึ๊บ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเอากระจกมา ตกแต่งตรงนี้ไว้นิดหน่อย เดี๋ยวไปขุดทรายก่อนดีกว่า โอเค ต่อไปก็เอาทรายไปเผาก่อนหน่อย เอาทรายไปเผาไว้กันนะครับ เอาทรายไปเผาไว้ เพื่อที่จะทำการ เอ่อ สร้าง กำแพงของที่เก็บของ เดี๋ยวเอาไปเผาไว้ก่อน เผาไว้ ชึบ โอเค โอเค แล้วก็วางโครงมาเสร็จหมดละนะครับ ต่อไปก็ สร้างห้องเตาเผา ห้อง สร้างฟาร์ม ฟาร์มเหล็ก โอเค อี พี อี พี นี้ก็ต้อง ผมว่าก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะครับ ว่า เล่นมานานละ ดึกแล้วด้วยนะครับ ก็ว่าจะ ทำต่อพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย